พิษณุโลก สอง มีนาคม สองห้าหกหก ครับ วันนี้สภาพอากาศทั่วเมืองพิษณุโลกเลยนะฮะ อากาศขมุกขมัวมากครับ จากฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า วันนี้เนี่ยพุ่งไปถึง หนึ่งร้อยแปดสิบแปด ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรครับ ถือว่าสูงที่สุดในรอบปีแล้วนะฮะ แล้วก็พ้นจุดวิกฤตแดงมาเนี่ยต่อเนื่องเป็นวันที่สองนะครับ เนี่ยฮะ เรามาอยู่ภาพบนมุมสูงนะครับเนี่ยจะเห็น เลยว่า ทั่วทั้งเมืองเราเนี่ย ขมุกขมัวครับ
เราได้รับ
คล้ายๆหมอกในหน้าหนาวครับ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยคือฝุ่นฮะ
เราขออนุญาตของโรงแรมท็อปแลนด์แล้วนะครับ
ครับ อันนี้ขออนุญาตโรงแรมท็อปแลนด์ขึ้นมาถ่ายบนดาดฟ้านะครับ จะเห็นภาพมุมกว้างของตัวเมืองพิษณุโลก วิสัยทัศน์การมองเนี่ย ไม่น่าเกิน สิบ กิโลเมตรครับ
ทำไมไม่กลับกล้อง
เนี่ยครับ ภาพบรรยากาศบนดาดฟ้าท็อปแลนด์พลาซ่าก็มากันหลายแขนงเลย ถ่ายภาพฝุ่นกัน
นัดประชุมเหรอ มีการทศรส ก็ถ่าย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  อ้าวจะไปอยู่ใกล้ทำไมแล้ว
ไม่ใช่ นี่หนูกับพี่ยอดโดนมาแล้ว หันมาพอดีแล้วมันเป็น
เชียร์เฮียว่ายอดเพชรกลัวความสูงในเฮียแล้วนะผมว่าเนี่ย